สวัสดีครับ ผมจักรพงศ์สุวรรณไตรนะครับ เจ้าของร้าน EV Bike Club หรือชื่อเป็นทางการนะครับ จี พี อี วี Motor นะครับ ของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง AJ EV Bike สาขารามอินทราคูบอนนะครับ ตั้งอยู่คูบอน ยี่สิบเจ็ด นะครับ เข้ามาปากซอยแยก สามสิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมในร้านของเรานะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์มีรถรุ่นไหนของทาง เอ เจ บ้าง เดี๋ยวพามาชมในร้านกันเลยครับ ทางร้าน EV Bike Club นะครับ เราก็จะมีรถของทาง AJ EV Bike เนี่ยเกือบทุกรุ่น ก็เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นตัว C Lion ตัวนี้ขายดีมากนะครับของทางร้าน นอกจากงานขายทางร้านยังมีงานบริการในส่วนของงานติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กโช้คสวิงอาร์มนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เมื่อขายให้ลูกค้าไปแล้วก็ยังมีงานบริการ service หลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมนะครับ เปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ ด้วยราคาที่เป็นมิตรภาพ หรือถ้าอยู่ในประกันเราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ โดยสาเหตุหลักๆเลยนะครับ เราเชื่อมั่นในแบรนด์ของ AJ EV Bike ที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ อย่าง ดี วี ดี อย่างเงี้ยนะครับ พระเอกตัวจริง อันนี้ชื่อติดหู เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าทางร้าน EV Bike Club เนี่ยเราได้เลือกแล้วก็คัดสรรแบรนด์ชั้นนำของตลาดก็คือ AJ EV Bike มาให้ลูกค้า ทาง AJ EV Bike นะครับ ผมก็เชื่อมั่นตั้งแต่ก่อนที่จะมาเปิดร้านนะครับ ทางทีมเซลล์ก็เข้ามานำเสนอ product อธิบายสินค้าต่างๆนะครับ ให้ทางร้านเราจึงเลือกทาง เอ เจ เป็นตัวแทนจำหน่ายหลักของเรานะครับ มั่นใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทีม service ในส่วนของ part ที่เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ทีมงานช่างผู้เชี่ยวชาญของทาง เอ เจ มาให้คำแนะนำมา training ช่างของทางร้าน EV Bike Club ของเราจนมีความรู้ความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ภูมิใจและมั่นใจในทีมงานของ AJ EV Bike ครับ ของทาง AJ EV Bike ที่ทางร้านอยากแนะนำนะครับ ก็คือเจ้าตัว เอ เจ C Lion นะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยทางร้านขายดีมาก เพราะว่าด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยนะครับ สะดุดตาวัยรุ่นชอบมากก็คือมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านหน้า พร้อมกับตัวล้อแม็กทั้งด้านหน้าและหลังเป็นขนาด สิบสอง นิ้ว เป็นมอเตอร์ คิว เอส ขนาด สองพัน วัตต์นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่กราฟิน แล้วก็ยังมีระบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ตัวนี้ราคา สี่หมื่น เก้าพันเก้าร้อย นะครับทางร้านเนี่ยสามารถผ่อนไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีอีออนใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ดาวเริ่มต้นเนี่ยแค่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้านะครับยังได้ของแถมจากทางร้านไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อของทางร้านรถในสต็อกเราสิบกว่าคันนะครับเราแถมแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ สามสิบ แอมป์เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับเน้นย้ำลองขับตัวจริงก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเรามีตัวทดลองตัว demo ให้นะครับลูกค้าหรือผู้สนใจที่จะเปิดตัวแทนจำหน่ายที่ผ่านมา หนึ่ง ปีนะครับทางทีมงานของทาง เอ เจ ไม่ว่าจะเป็นทีมเซลล์หรือทีม service ก็ให้บริการอย่างดีกับทางร้าน EV Bike ของเรามาตลอดนะครับเชื่อมั่นและเชื่อใจในแบรนด์คุ้มค่าคุ้มราคาตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ยอดขายปังปังปังแน่นอนนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับก็คือสามารถติดต่อได้ทางเพจนะครับ EV Bike Club กลุ่มคนรักมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับหรือจะเป็นทาง TikTok ทักเข้ามาที่ EV Bike Club นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นช่องทาง ไลน์ นะครับ แอท อี วี Bike นะครับทัก ไลน์ ทักข้อความมาได้เลยสะดวกที่จะเป็นโทรศัพท์ก็เป็น ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด แปด สอง ห้า แปด เก้า วันนี้ก็ขอฝากร้านไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ